เพื่อนๆ เขียดตะปาด โตสีเขียวแบบงาม แบบงามเลย งามอีหลี งามค่ะ บ่ได้เจอแบบนี้นานแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆ ต้องขออนุญาตเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะ อยู่ในท่อน้ำทิ้ง ถ้าบ่อุดมสมบูรณ์อีหลีเพิ่นบ่มีเด้อจ้ะ ประเภทนี้ค่ะ ยุงก็ตอมป้าจ๋าเลย เพิ่นก็จ้องเบิ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ โตใหญ่อีกเด้อค่ะเพื่อนๆ โตใหญ่โตงาม ทั้งใหญ่ทั้งงาม ผู้กบก็ฮ้องสนั่นหวั่นไหวอยู่เพื่อนๆ ฝนตกเมื่อวานนี่ กบก็ฮ้องอยู่ เดี๋ยวป้าจ๋าสิไปหาก้าน เพื่อเพื่อนๆ เพื่อเพื่อนๆได้เบิ่ง ให้เพื่อนๆได้เบิ่งกัน สีเขียวงาม แล้วก็โตใหญ่ เพิ่นก็ย้านเฮาอะนะเพื่อนๆ ป้าจ๋าบ่เฮ็ดหยังดอก แต่ถ้าเป็นบ้านนอกกินนะคะ อร่อยด้วยค่ะ แล้วมันชอบอยู่ในโพรงไม้นะคะ เขียดตะปาดนะเพื่อนๆ เนี่ย อันนี้เรื่องจริงเด้อเพื่อนๆ เนี่ย ป้าจ๋าบ่ได้เว้าเล่นเด้อ เก็บเกี่ยวมาฝากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณการกดไลค์กดแชร์ เขียดตะปาดที่อื่นอาจจะเรียกอย่างอื่นก็ได้เนาะค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเลิฟ ขอบคุณไลค์ค่ะ พามาเบิ่งเขียดตะปาดยามค่ำคืนฝนตก เพิ่นอาจสิหลงเข้ามาเนาะค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากเมื่อวานพายุ เมื่อคืนนี่พายุแบบแฮงเลย ป้าจ๋าก็เลยได้หลายๆคลิปนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณค่ะ งามงามงาม <laughs> ตัวใหญ่อีกเลยค่ะเพื่อนๆ ตัวแบบใหญ่ ตัวใหญ่มากๆ ชัดเจนคัก ตัวใหญ่ ไปน้องย่าน บ่เขียด